บ้างค่ะ ที่นั่นก็กำลังเร่งรณรงค์ส่งเสริมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ
ไปติดตามกับคุณพิเจวพลแพ้วผลสงค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ยังคงขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นไปตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอย่างต่อเนื่องครับ เริ่มที่วัดคลองว่าอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ พุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างนำบุตรหลาน ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และปฏิบัติธรรม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของหมู่บ้านรักษาศีลห้าซึ่งชาวบ้านได้ปฏิบัติสืบทอดกันมา ตามแนวทางปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอน ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของชุมชน และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่นายประวัติถีทแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้นำชุมชนที่ผ่านการคัดเลือกในระดับตำบลและอำเภอกว่า หกสิบ หมู่บ้าน ตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับหมู่บ้านที่ผ่านการคัดเลือกในการขับเคลื่อนส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนที่หอประชุมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายเพิ่มศักดิ์ชวีรักษ์นายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานมอบกิตติบัตรให้กับหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการรักษาศีลห้าชาวประชาเป็นสุขทั้งนี้เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ด้านนายวิทยาจันฉลองรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เปิดโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่วัดท่าสว่างอำเภอกระสังเพื่อใช้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความรักความสามัคคีแก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป ปิดท้ายที่พระอุโบสถวัดสารทองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พระภิกษุสงฆ์สายธรรมยุทธ์ในจังหวัดกว่า หนึ่งพัน รูปได้ร่วมแสดงพระธรรมเทศนาโอวาทปฏิโมกข์ซึ่งถือเป็นแนวทางการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนถึงเทศกาลวันออกพรรษาหลังปฏิบัติศาสนกิจตามพระธรรมวินัยสงฆ์ตลอดสามเดือนครับ ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ